ก็มี หลาย ๆ ครั้งที่มีปัญหาในการตัดสินเรื่องการประกวดนะครับ ก็จะมีบางคนบอกทำไมไม่เอาคะแนนสกอร์มาดูล่ะ
ครับ
ติ๊กรายตัวเลย อันเนี้ย ต้องเรียนพี่น้องเลยว่า พูดได้แต่ทำไม่ได้ แต่ต้องบอกว่าพูดได้แต่ทำไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ควายประกวดรุ่นหนึ่ง80 ตัว เช็ค scorecard แต่ละตัวเนี่ย ผมว่าประกวด2 วันก็ไม่เสร็จ สิ่งที่คณะกรรมการมองเลยเนี่ยคือเรื่องภาพรวม คือควายดีควายงามเนี่ยดูแล้วมันต้องใช่ ภาพรวมคือแบบ เหมือนคนเนี่ยเห็นไกลๆมันมา โอ้หุ่นดีโอ้ยหุ่นสวย รูปร่างสวย
ครับ
อันนั้นคือมองภาพรวม อันดับแรกคือโครงสร้างแข้งขาหมายความว่า สูงไหม ลำตัวใหญ่ไหม ตัวยาวไหมลำตัวยาวด้วย ความหนา ความลึกของลำตัว มิติของลำตัวต้องได้
สวัสดีพี่น้องคนเลี้ยงควายทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ คอกควายหนองหญ้านางนะครับของท่านรองเอนกนะครับ ซึ่งท่านก็เป็น ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทางด้านควายงามนะครับ ที่พี่น้อง คนเลี้ยงควายรู้จักกันดีนะครับ พี่เอนกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีคุณตั้งควายงามสตูดิโอแล้วก็พี่น้องชาวควายทุกท่านครับ
ครับ วันนี้เรื่องราวน่าจะเข้มข้นพอสมควรนะครับ ในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆ ในเรื่องของการ เลี้ยงควายนะครับ วันนี้ เรื่องแรกที่อยากจะให้ พี่เอนกเนี่ยช่วยอธิบายในเรื่องของขั้นตอน การให้คะแนนควายอยู่ในสนามประกวดเนี่ยว่ามีกระบวนการยังไงบ้างครับ ตั้งแต่ เริ่มแรกไปจนถึงสุดท้ายในเรื่องของการตัดสินนะครับ
ครับ ควายในสนามประกวดนะครับ ควายในสนามประกวดเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย เกณฑ์ควายงามหรือควายในสนามประกวดเนี่ย เขาเรียกเขามี ตารางคะแนนอยู่แล้วนะมีตารางคะแนนอยู่ ตารางคะแนนอยู่ส่วนหัวกี่คะแนน ส่วนตัวส่วนหน้าส่วนกลางส่วนท้ายแข้งขาต่างๆกี่คะแนนเนี่ย
ครับ
ก็มีกำหนดไว้บางส่วนแล้วนะครับ ก็มี หลาย ๆ ครั้งที่มีปัญหาในการตัดสินเรื่องการประกวดนะครับ ก็จะมีบางคนบอกทำไมไม่เอาคะแนนสกอร์มาดูล่ะ
ครับ
ติ๊กรายตัวเลย อันเนี้ย ต้องเรียนพี่น้องเลยว่า พูดได้แต่ทำไม่ได้ แต่ต้องบอกว่าพูดได้แต่ทำไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ควายประกวดรุ่นหนึ่ง80 ตัว เช็ค scorecard แต่ละตัวเนี่ย ผมว่าประกวด2 วันก็ไม่เสร็จ นะครับอันนี้ต้องเรียนเข้าใจว่า เพราะฉะนั้นถามว่ากรรมการใช้เกณฑ์ไหนล่ะ คือกรรมการนะครับคณะกรรมการทุกท่านเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าอันไหนมันสำคัญในส่วนของตัวควาย นะครับ
อืมครับ
ว่าอันไหนคือต้องดูคือผลที่ออกมาแล้วมันต้องดูดีนะครับตัวไหนสำคัญที่สุดในตัวควายเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการมองหรือเกณฑ์การให้คะแนนในสนามประกวดเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเราคงไม่ได้ checklist ในแต่ละหัวข้อเลย
ครับ
นะครับ แต่เป็นเรื่องของการที่ว่าอันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยสิ่งที่คณะกรรมการมองเลยเนี่ยคือเรื่องภาพรวม คือควายดีควายงามเนี่ยดูแล้วมันต้องใช่ ภาพรวมคือแบบ เหมือนคนเนี่ยเห็นไกลๆมันมาโอ้หุ่นดีโอ้ยหุ่นสวยรูปร่างสวย
ครับ
อันนั้นคือมองภาพรวม ภาพรวมต้องดูดีนะครับอันนี้ภาพรวมแบบแรก ส่วนที่สองคืออย่างที่บอกว่าเกณฑ์ณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่พิจารณากันแต่ละครั้งนะครับ ผมต้องเรียนพี่น้องว่าอย่างน้อยต้องมีสัก3อย่างควายดีในปัจจุบันผมจะเคยพูดในหลายหลายเวทีแล้วแหละ
ครับ
ส่วนแรกคือเรื่องของ กระดูกโครงสร้าง ต้องมา เมื่อก่อนนี้งามแบบเล็ก ก็อาจมีโอกาสได้แชมป์ได้รางวัล ครับสมัยก่อนนะยุคก่อนๆเนี้ยตัวเล็กๆแต่สวยงามกลมกลึงดีทั้งตัวเลยได้รางวัลแต่ยุคปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วมันเหมือนพัฒนาการมันมาเป็นตามลำดับแล้ว
ครับ
เมื่อประมาณสัก10 ปี10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยยุคก่อนๆยุคแรกๆที่ประกวดควายงามที่ก็เห็นแถวสนามสุรินทร์ขอนแก่นเรื่องต่างๆนะครับ ในยุคนั้นควายยังตัวไม่โต เรายังไม่ค่อยพัฒนากัน มันก็เลย ควายที่ได้แชมป์ก็จะเป็นรุ่นแกรนด์แชมป์ก็จะสูงแค่150กว่าๆเอง
อืมครับ
152 155น้ำหนัก
ครับ
700-800 โล900 โลจะเกินตันหายากมากเลย
อืม
นะครับนั่นคือในยุคอดีต เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ยพี่น้องพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่า ผลสัมฤทธิ์สุดท้ายของควายเนี่ยก็คือเรื่องเนื้อใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวใหญ่เนื้อเยอะกว่าขายได้ราคามากกว่าอันนี้เป็นเรื่องเทรนด์ปกติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์การให้คะแนนของควายเนี่ยอันดับแรกเลยเรื่องของรูภาพรวมของรูปทรง อันนี้กรรมการทุกท่านที่จะเห็นภาพรวมของรูปทรงมันดูดีไหม
ครับ
ใครเห็นก็ดูดีส่วนที่2คือในเรื่องของกระดูกโครงสร้างแข้งขานะครับ ต้องโครงสร้างใหญ่อันดับแรกคือไอ้โครงสร้างแข้งขาหมายความว่า สูงไหม ลำตัวใหญ่ไหม ตัวยาวไหมลำตัวยาวด้วย ความหนา ความลึกของลำตัวมิติของลำตัวต้องได้ นะครับมิติของตัวต้องได้ปุ๊บเนี่ยส่วนองค์ประกอบอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่เขามองกันก็เป็นปัญหาอยู่หรือเป็นที่ข้อติติงในหลายวิธีเนี่ยคือเรื่องของกระดูกแข้งขาด้วยเหมือนกันตัวสูงตัวใหญ่ตัวยาวตัวหนาตัวลึกแต่ขานิดเดียว ขาไม่สมกับตัวมันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยมันเรื่อง
อืม ครับ
ของแข้งขาเนี่ย ก็ต้องให้เหมาะสมกับลำตัว ถามว่าต้องขาใหญ่อย่างโต๊ะสนุกเลยไหมก็ไม่ใช่ต้องการขนาดนั้น แต่ขาต้องแข็งแรงรับกับได้สัดส่วนกับลำตัว
อืม ต้องสมส่วนกันหน่อยใช่ไหมฮะอืมครับ
ครับ ใช่ครับต้องได้สัดส่วนกับลำตัวอันนี้เรื่องกระดูกโครงสร้างแข้งขานะ
ครับ
ส่วนที่2เลยก็คือเรื่องของ ใหญ่แล้วอ้าวสูงใหญ่ยาวหนาลึกอะไรได้แล้ว สวยไหม พอเอาเรื่องความสวยมาจับปุ๊บเนี่ยความสวยคือเรื่องของนามธรรมแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ สวยคือเรื่องนามธรรมเนี่ย สวยเราสวยเขาอาจจะสวยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืมใช่ครับใช่
เกณฑ์ที่เรามองกันเนี่ย สวยกรรมการกับสวยของ คนเลี้ยง
ครับ
มันอาจจะเหมือนกันหรือต่างกันก็ได้แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเพราะ
อืมใช่ใช่ครับอืม
ความสวยงามคือเรื่องของนามธรรมจริงไหมครับ
ครับ
เรื่องแรกคือเรื่องรูปธรรมเนาะ
ครับ
เรื่องรูปธรรมคือสูงใหญ่ยาวหนาเรื่องรูปธรรมแต่ที่สองคือเรื่องนามธรรมและเรื่องความสวยงามเพราะฉะนั้นเรื่องความสวยงามเนี่ย ถามว่ากรรมการดูอย่างไรกรรมการพอเรื่องเอาความสวยงามมาจับปั๊บเนี่ยกรรมการต้องเอาเกณฑ์ความสวยงามของควายงามมาจับและ
อืมครับ
หน้าตาต้องแบบไหน ตัวผู้ต้องหน้าสั้นหรือหน้ายาวตัวผู้ต้องหน้าสั้นหนาตัวผู้หน้ายาวก็หน้าเหมือนตัวเมีย
ครับ
มันกลายเป็นต้องเอาเรื่องความพอเอาความสวยงามมาจับในเกณฑ์ ถัดมาเนี่ย ก็ต้องดูเอาตามตำรามาจับและ
อืมครับ
หน้าตาต้องอย่างไรหน้าผาก กว้างหน้าผากแคบหน้าผากพูนหน้าผากแบนหน้าผากแป้นหน้าผากเหลี่ยมดูละเอียดหมด
อืม
เขาล่ะ เขาควายเห็นไหมยกตัวอย่างให้ยกตัวอย่างนะเขาควายเขางามตามที่ตำราคือไง ต้อง ควายเด็กต้องเขาคัดช้อน
ครับ
กลางออก สมส่วนกลางจนแบนราบเลยก็ไม่ใช่ก็หนึ่งกลางก็ยกขึ้นมาในระดับหนึ่งนี่คือเขาคัดช้อนในเรื่องของควายเด็ก
ครับ
ส่วนควายโตก็จะมีเขาสองเขาที่ดูแลสวยงามคืออันดับแรกเลยก็คือเรื่อง ของอุ้มบาท เขาอุ้มบาทคือเขาออกวงกว้างขึ้นไปแล้วปลายกระดกมังหน้านิดหนึ่งมันจะดูเท่มันจะรับกับหัวเลย
ครับ
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เรื่องอีกเผาที่พอดูได้คือเรื่องของเขาของวงพระจันทร์ คล้ายๆอุ้มบาทแหละแต่ว่ามันปลายไม่กระดกแต่ปลายมันจะลงไปข้างหลังไปเลย
อืม
อันนี้คือเกณฑ์ควายหลักนะเรื่องเขาเห็นไหมครับก็ดูเรื่องนี้แล้ว พอเรื่องเขาปุ๊บเนี่ย มันก็จะดูทั้งตัวเลยครับคอเป็นยังไงลำตัวเป็นยังไงได้สัดส่วนเป็นยังไง ลำตัวบั้นท้ายนู่นนี่อะไรต่างๆนี่คือสัดส่วนของควาย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เกณฑ์ที่2เกณฑ์ถัดมาที่สำคัญก็คือเรื่องของเรื่องความสวยงามนะ
ครับผม
อย่างที่บอกว่าท้ายต้องสวยยังไงนู่นนี่นะ อีกเกณฑ์หนึ่งที่ต้องมองเหมือนกันใหญ่ก็แล้ว สวยก็แล้ว พอมาชิงดำกันแล้ว ก็ดูเรื่องกล้ามเนื้อด้วยเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นใหญ่เหมือนกันเท่าๆกันเลย สวยใกล้เคียงกันเลย แต่มาวัดกล้ามเนื้อสู้กันไม่ได้ กล้ามเนื้อคอตัวนี้ดีกว่าใหญ่กว่าเต็มดีเลยกล้ามเนื้อหลังเป็นสันเลยเนื้อสันเป็นหลังตรงเนื้อสันหลังนูนเลยสันประบูเลย
อืมครับ
หรือกล้ามเนื้อสะโพกมีอีกหลายความหมายอีกซ้ำพอวัดกันเรื่องสะโพกปุ๊บเนี่ยเชื่อไหมว่าสะโพกควายเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยได้ยินว่าสะโพกที่ดีที่สุดคือสะโพกมะนาวตัด
ครับ
โอ้ยกลมเป็นมะนาวตัดเลยกลมเป็นมะนาวตัดเลย อ่ะอันนั้นคือได้ยินเมื่อสัก10 ปีที่แล้ว เราก็จำว่าอันนั้นคือสุดยอดแล้ว แต่พอยุคปัจจุบันปุ๊บเนี่ย มันมีสิ่งที่มากกว่ามะนาวตัดด้วยซ้ำคือมะนาวตัดเนี่ยคืออะไรคือกลมมนข้างบนกลมมนข้างบนเลย
อืม
ครับ อันนั้นก็ถือว่าดีไหมดีเก็บกระดูกบนดี แต่ มันมีณวันนี้มีมากกว่านั้นอีกกลมบนได้นะข้างล่างเนื้อย้อยลึกเข้ามาอีก
ครับ
อ้าวไอตัวที่กลมบนอยู่ข้างบนกับอีกตัวหนึ่งย้อยลึกข้างล่างตัวย้อยลึกก็ได้คะแนนมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมติอย่างสะโพกควายนะครับที่น้องก็จะเข้าใจกันหลากหลายมากเลยบอกเฮ้ยกลมเป็นมะนาวตัดพอแล้วไม่ใช่
แสดงว่าเป็นความเชื่อเดิมๆใช่ไหมพี่
ครับเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดกันมาเดิมๆเพราะฉะนั้นแต่ในมิติในการมองปัจจุบันเนี่ยพอดูเรื่องสะโพกปุ๊บเนี่ยกรรมการก็จะมองว่าอันไหนเนื้อเยอะสุดล่ะ
อืม
แล้วดูสวยด้วยและเนื้อเยอะด้วย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นสะโพกเนี่ยอันดับแรกเลย บางตัวเนี่ยนะครับพอเรายืนเรียงสะโพกให้กรรมการเห็นเนี่ย จะเห็นมิติเลยว่าบางตัวสะโพกเป็นแบบเป็นสามเหลี่ยมเป็นกระโจมเลย
อืม
แสดงว่าบนไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
บนไม่ได้แต่ให้ดีคือต้องผึ่งออกข้างๆเลยเก็บกระดูกบนมิดๆแล้วก็ผึ่งออกข้าง
อืมครับ
แต่บางตัวเป็นสามเหลี่ยม
ครับ
ไอ้ตัวสามเหลี่ยมก็สู้ไม่ได้แล้ว บางตัวเป็นอย่างนี้บางตัวกลมบนเลยกลมได้เฉพาะบนแต่เนื้อย้อยซอกขาหลังลงมาถึงเข่าเนี่ย ไม่มีเลยบางเชียบเลยแต่ข้างบนสวยไหมกลมสวยเลยเข้าดีเลย
อืม
อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นตัวที่ดีที่สุดก็คือต้องบนเต็มมาแล้วลงล่างลึกมาด้วยเป็นก้อนเนื้อก้อนใหญ่ๆในส่วนนั้น
ครับ
นะครับอันนี้จะก็ได้คะแนนสูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ก็ต้องวัดในเรื่องของโครงสร้าง เรื่องความสวยงาม นะครับแล้วเรื่องของกล้ามเนื้อ อีกส่วนหนึ่งก็จะมาสมมติถ้าทุกอย่างมันใกล้เคียงกันมากก็จะมาชิงดำกับเรื่อง อันไหนมันมองแล้วดูดีสุดล่ะ เดินเข้าไปดูใกล้ๆก็แล้วถอยหลังออกมาดูไกลๆก็แล้วกรรมการเห็นไหมครับกรรมการจะเดินดูเข้าใกล้ๆมั่งแล้วเดินออกมาดูข้างหลังเพื่อดูภาพรวมว่าไอ้ตัวไหนมันดีที่สุด
ครับ
นะครับตัวนั้นก็จะมีโอกาสได้เป็นฝ่ายชนะไปครับประมาณนี้ครับ
อืมครับ อันนี้ก็เป็น หลักเกณฑ์ในเรื่องของการให้คะแนนควายอยู่ในสนามประกวดใช่ไหมครับผม
ครับครับครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะคร่าวๆนะ
อืมครับผม
ส่วนรายละเอียดอย่างที่บอกกับว่าจะมีของเรื่องของผิวพรรณอีก เรื่องของผิวพรรณความสวยงามของผิวพรรณผิวสีเหลืองนวลกับผิวสีดำนะครับผิวสี เผือก เผือกแบบไหนเผือกสำลีเผือกสีส้มเผือกสีชมพูอ่อนนวลอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดลงลึกเข้าไปอีกครับซึ่งจะมีมองประกอบด้วยเหมือนกันนะครับ